น้องเกลเชื่อไหมตอนเนี้ยพี่พี่ไม่ได้ใช้เท้า เหยียบคันเร่งเลยนะครับเนี่ย
นี่ค่ะพี่เปาก็ว่างเลยสิคะ เหมือนมีเงาดำๆพอเกลเขาเกลเห็นเงาเขาแบบอันนี้เล่าแล้วยังขนลุกอยู่เลยแบบว่าเหมือนมีคนมายืนมองเป็นผู้ชายไม่มีหน้า
วันนี้นะครับมาเปาจะไปรับสาวสุดฮอตนะครับในอึ้งง่วนไตจะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากน้องเกลนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องเกล ไปเที่ยวบ้านผีสิงกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปรับกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เราอยู่กับรายการอย่าหาว่าเซลส์ขายนะครับวันนี้อยู่กับเปา
อย่าหาว่าว่าเซลล์ขายนะคะ
UNT SC IDOL นะครับ
และก็เกล UNT SC IDOL นะคะ
นะครับผมวันนี้ครับเปาได้รับเกียรตินะครับพาสาวสุดฮอตนะครับของอึ้งง่วนไตพาไปดินเนอร์ค่ำคืนนี้นะครับ
เราจะไปที่ไหนกันคะพี่
อ่า มีร้านหนึ่งร้านชื่อว่าร้านช็อคโกแลตวิวนะครับผม
อืม อ๋อที่ดังๆไหมคะ
ใช่เขาจะมีในเรื่องของตัวบ้านผีสิงจัดในเรื่องของตัวเทศกาลฮาโลวีนพร้อมแล้วก็
อ่า
เดินทางกันเลย
ได้เลยค่ะพี่
เออว่าแต่ร้านมันอยู่ไหนน้องเกล
อ้าวพี่เปา <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่เปาจอดรถก่อนเดี๋ยวเกลเชื่อม Apple CarPlay ให้
ได้เลยพอดีดูแต่ใน TikTok ไม่ได้ดูเส้นทางเลย
อืม
นี่เราเชื่อมระบบอะไรครับน้องเกล
อ่าเชื่อม Apple CarPlay ค่ะก็
เชื่อม Apple CarPlay
วันนี้เรามาในรถ m ิ X เนาะตัวท็อปเลย
ครับ Ultimate เนาะ
ใช่เชื่อมไม่ยากก็เข้าไปอยู่ที่ระบบบลูทูธนะคะค้นหาอุปกรณ์
อ่า ครับก็คือเราเชื่อมแบบบลูทูธก่อนเลย
เกล ใช่ถ้าเชื่อมแบบบลูทูธคือตอนนี้มันไร้สายแล้วไงก็เราก็สามารถเชื่อมได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะ
อ่า
มาละ
มาแล้ว คือตอนเวลาเราเชื่อมเนี่ยเราต้องจอดรถ
ใช่เพื่อระบบความปลอดภัยของเขาเพราะว่าถ้าเราขับอยู่มันเชื่อมไม่ได้
ต้องจอดรถด้วย นะครับอ๋อ โอเคครับ
อืมอ่ะได้ละมาเดี๋ยวเกลเปิดให้
ใช่ ให้น้องเกลรับหน้าที่ ดูจีเป็นเนาะโอเคเสร็จแล้วเดินทางกัน
ได้ ได้ เปาแล้ววันนี้พี่เปา
ครับ
ว่างเหรอคะถึงมารับเกลได้
ใช่
อ่า
ว่า เราก็เลยอยากพาน้องเกลไปดินเน้อร์
ได พาไปดินเนอร์
เป็นร้านช็อกโกแลตวิว
อ๋อแบบช็อกโกแลตวิว
อ่า เขาว่าเป็นดิสนีย์เมืองไทยมีหิมะด้วยนะ
อืม
เอามีหิมะด้วยพี่ก็อยากรู้กันว่าหิมะมันเป็นแบบไหนเห็นน้องเกลแฟนคลับเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วพี่เปามีแฟนยังคะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีแฟนด้วยเกลก็ไม่มีเหมือนกัน
บังเอิญจัง ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันสักแป๊บนึง
เติมอะไรคะพี่เปา
MU-X ของเราจะเติมเป็นดีเซลดีเซลเนี่ยก็คือได้ในเรื่องของตัว
ดีเซล
บี เจ็ด ก็ได้นะครับเป็นอ่าดีเซลพรีเมียมได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับก็คือว่าเราจะไม่มีที่เปิดฝาถังน้ำมันแล้วนะครับเด็กเราก็เด็กปั๊มก็เดินมาแล้วนะครับแค่กดปลดล็อกนะครับ
อ่า อ้าว เขาเปิดไม่ได้อะอ่ะคะ
โอเค เปิดแล้วครับกดจิ้มได้เลยครับจิ้มที่ฝาถังได้เลย
ได้
เรากดปลดล็อกรถนะครับ แล้วก็จิ้มที่ตัวฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดได้เลย น้องเกลรู้ไหมครับว่าทำไม ต้องดับรถยนต์ก่อนเติมน้ำมัน
ไม่รู้ค่ะ
เพราะกลัวเราไม่จ่ายเงินไง
อ้าว
น้องเกลเชื่อไหมตอนเนี้ยพี่พี่ไม่ได้ใช้เท้า เหยียบคันเร่งเลยนะครับเนี่ย
โอ้ใช่เหรอแล้วมันขับได้ไงอะคะพี่เปา
ในรถ m ิ X อ่าถ้าเป็นตัว Ultimate จะมีระบบในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control
อ่าเอ้ย
ขับตามคันข้างหน้านะครับ อันนี้พี่ตั้งไว้ที่ สามสิบ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเรากดสามารถกดบวก
กดบวกได้โอเค
ที่พวงมาลัยเลย โดยที่เท้าพี่ไม่แตะคันเร่งเลย
อ่าใช่อ่าโอ
กดเพิ่มก็จะมีเพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของการตั้งระยะในการในการตรวจจับเนี่ยมันจะมีสามสามระดับนะครับ
โอเค อ่า
อันนี้พี่ตั้ง ในระดับที่ใกล้สุดเลย ระบบนี้คือเราสามารถเนี่ยตั้งระบบนี้แล้ว เราสามารถเนี่ยขับตามคันข้างหน้าเลย
อันนี้มันก็จับคันข้างหน้าอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้ ถ้าอย่างนี้คนขับรถไม่เป็นก็ใช้ได้ไหม
อันนี้ คนขับรถไม่เป็นเหรอ อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่าใช่ไหม
อ่า
อ๋ออย่างนี้ก็คือเขาขับให้เลยโดยที่พี่โอ้พี่เปาก็ขาก็ว่างไงสิอย่างนี้
ใช่ใช่ อันนี้ พี่ตั้งความเร็วที่หนึ่งร้อยแต่ว่ารถใช้ความเร็วจริงอยู่ที่แปดสิบเก้าเห็นไหมครับ
อ่า อ่าเพราะว่าเอารักษาจากระดับข้างหน้า
คือเท่ากับว่า คันข้างหน้าใช่ คันข้างหน้าใช้ความเร็วที่แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เราก็จะจับความเร็ว ตามคันข้างหน้าเลย
คุ้มค่าเลยอะสิแบบไม่ไม่ต้องเมื่อยขาเวลาขับไปทางไกลทางอะไร
คุ้มเลยใช่ครับ ครับ และระบบนี้ก็คือมีทั้งในเรื่องของตัว m i X Ultimate ขึ้นไป แล้วก็มาในเรื่องของตัวกระบะมาแล้ว ในเรื่องของเกรด M ขึ้นไป ระบบนี้มาแล้ว
อ๋อคุณ control มีตั้งแต่ตัว M เหรอคะ
ตัว M กระบะครับผม ทีนี้ เราจะ
ออก
จะแซงแล้วรู้สึกว่าขับช้าไปนะครับ
อ่า
ตอนนี้พี่ตั้งความเร็วที่หนึ่งร้อยพี่จะบวกไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบก่อน
อ่า
เพื่อที่จะแซง ความเร็วจะขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสิบ
เพราะว่าระยะห่างเราไกลอะคันนั้นเนาะแล้วอย่างนี้ถ้าคันข้างๆอ่ะอย่างคันคันนี้เขาแซงเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ แซงเข้ามาปุ๊บ มันก็จะตรวจจับคันข้างหน้าแล้ว
อ่ามันคือจับคันนี้ฮะ
เดี๋ยวมาดูว่าคันข้างหน้าใช้ความเร็วเท่าไหร่
อ่าโอ้ฉลาดจัง
คนขับ
ระบบเออคนขับด้วยคนขับด้วยเพราะว่าบางคนก็ใช้ไม่เป็นไงอันนี้ก็คือเรามาสอนวิธีการใช้
อ๋อระบบนะอ๋อ ครับ อ่า อันนี้ก็เห็นไหมเราตั้งที่ร้อยสิบ
อ่า
คันข้างหน้าขับอยู่ประมาณเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ขับตามมาได้เลย
อย่างนี้ก็ไม่เมื่อยเลยสบาย
ขับทางไกลสบายมาก อันนี้เป็นอีกหนึ่งระบบในรุ่น m i X Ultimate ของเรานะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าแบบว่าพอมันขับไปแล้วแล้วรถติดเหรอคะพี่เปาอืมมัน
รถรถติดใช่ไหม
ใช่
สมมุติถ้าติดจนจอดเลยนะครับ ก็คือหยุด รถที่สองวิ
อ่า
ระบบจะตัดการทำงาน
ตัดแล้วก็เราก็ต้องเซตใหม่
ต้องเซตใหม่ถูกต้องครับ
อ่านี้ขาพี่เปาก็ว่างเลยสิคะ
ใช่ครับว่างเลยครับ
อ๋ออย่างนี้เกลก็นวดขาพี่เปาได้สิ
ได้เลยนวดขาได้เลยครับ
ได้เลยครับ เปาเกลขอเปิดอะไรฟังหน่อยนะ
ครับ ไปบ้านผีสิงก็ต้องเปิดเรื่องผี
เคยเจอเหมือนกันนะคะเรื่องผี
จริงอะ
ใช่อ่าใช่เจอที่เจอส่วนใหญ่เกลเคยตอนเมื่อก่อนเกลไปบนก็บนว่าเออถ้าวันเนี้ยเกลได้จองสองจองภายในบูธเซ็นทรัลเวิลด์อะเดี๋ยวเกลจะแกะกิมมังให้สามวันช่วงเช้าได้จองมาคันหนึ่งตอนแรกก็เออก็คงฟุกอะมั้งไม่ไม่ไม่คิดอะไรแล้วคือตอนประมาณห้าโมงเย็นได้จองมาอีกคันหนึ่งอ่ะแปลว่าแปลว่าเราเราใช่สองจองตามที่เราขอเลยวันเนี้ยเรากินเนื้อสัตว์ไปแล้วเราก็แบบเดี๋ยวเริ่มเริ่มวันเริ่มวันพรุ่งนี้
จอ
แล้วพอ
อ่า
บูธมันเลิกห้าทุ่มเนาะเกลก็เอารถไปเก็บที่โชว์รูมคราวเนี้ยเกลเห็นว่าตอนขึ้นไปชั้นข้างบนอ่ะแบบมีเงาดำๆเหมือนยืนรอเราอยู่แบบ
อืม
ประตูแล้วก็ห้องห้องเซลล์ใช่ปะพอเกลเขาเกลเห็นเงาเขาแบบอันนี้เล่าแล้วยังขนลุกอยู่เลยแบบว่าเหมือนมีคนมายืนมองเป็น ผู้ชายไม่มีหน้าผิวคล้ำคล้ำคล้ำดำๆ
อืม
ยืนยืนรออยู่อันนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าเราอาจจะคิดไปเองใช่ไหม
ครับ
วันที่สองเกลมาเป็นเป็นเวรโชว์รูมเกลนั่งอยู่ข้างล่างแล้วเคาน์เตอร์ข้างบนน่ะมันจะมีห้องเหมือนเป็นห้องเหมือนอึ้งอึ้งของเราที่แบบห้องข้างบนแล้วก็มีกระจกสำหรับมองลงมาที่รถใช่ปะ
อ่า
อ่าจากนั้นเกลก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่คุยไปคุยมาพอเกลเงยหน้าปุ๊บปุ๊บสายตาแรกเห็นเกลเห็นเงาดำๆอีกแล้วอีกเงาหนึ่ง
ที่เงาเหมือนเมื่อคืนเลย
ใช่คล้ายๆกับมีเหมือนเงาน่าจะเป็นผู้ชายเหมือนกันยืนอยู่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 หน้ากระจกมุมห้องแล้วก็ตอนแรกเกลเกลก็เลยหลบสายตาแล้วก็มองขึ้นไปใหม่คราวนี้ก็ไม่มีแล้วแล้วพอหลังจากนั้นเกลก็เออรีบรีบกินรีบรีบกินมังให้เขาครบพอครบสามวันปุ๊บก็จุดธูปแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นอีกเลยแล้วหลังจากนั้นพอไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าเวลาขอก็คือขอไปเลยอย่าบนเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะลืมหรือเปล่า
อืม แต่ปัญหาคือตอนนี้ที่จอดรถยาวมาก
เออใช่
จริงๆเรามีเคล็ดลับนะน้องเกล
เคล็ดลับ
อ่าถ้าเราพูดว่าจักริดจักริดเนี่ยเราจะได้ที่จอดจักริด
จากปิด
อ่าจักริดจักริดขอที่จอดรถหน่อยจักริด
จักกิด ถอยอะไรวะ อ่า
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ของจริง
โอ้โห
โอ้ของจริง
ต้องหาซื้อชานมไข่มุกซะแล้ว
ใช่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่าตอนแรกคิดว่าไม่ได้ที่จอด
โอเค นี่เราก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของเข้านะครับ ต้องต้องซื้อบัตรเข้า
ใช่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับไปเดี๋ยวมาซื้อบัตรเข้างานกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
เข้าไป
ร้านช็อกโกแลตวิวฝนตก เกลขอโทษเลยนะ
ไม่เป็นไรครับพี่เปา
ไม่ได้พาไปกินของอร่อยเลยอ่ะ
ได้ฝนมันตก
อืมอดพาไปถ่ายรูปสวยๆเลย
ใช่ อืมใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบหน้า
ไม่เป็นไรนะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่แก้ตัว
ได้
เดี๋ยวพี่พาไปหาของกินอร่อยๆแล้วกัน
ได้ที่ไหนครับพี่เปา
เนี่ยเดี๋ยวดูทางผ่านนะเยอะเลยเดี๋ยวพาไปกิน
อืม
เป็นไงบ้างน้องเกลอาหารพอจะชดพอจะชดเชย
อาหารน่ะ
ที่ที่ที่ร้านช็อกโกแลตวิวได้ไหม
ชดเชยได้ค่ะอาหารน่ากินมากเลยพี่เปา
พี่ก็สั่งมีส้มตำให้มียำสปาเกตตี้มันไม่ค่อยเข้ากันเลยนะส้มตำกับสปาเกตตี้เนี่ย
ครับ อันนี้อยากกินส่วนอันนี้เรามาเป็นคอนเทนต์
โอเค อันนี้ ขาหมูเป็นคอนเทนต์เฉยๆ
ใช่ คอนเทนต์เฉยๆไม่อันนี้ก็เป็น
อ่ะอันนี้สเต็กเหรอสเต็ก สเต็กป่ะ
ซี่โครงซี่โครง
ซี่โครงน่ากินนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ปีเป็นแซลมอนเหรอ
สลัดใช่ครับ
แซลมอนแล้วก็มี ห่อหมกใช่ไหม
ห่อหมกใช่ห่อหมกแล้วก็ลาซานญ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นผักโขม ผักโขมรันย่า
ผักโขมใช่
อ่าโอเคนะ
โอเคโอเคครับพี่เปาอาหารน่ากิน
อ่าโอเคบ้านน้ำเคียงดินอยู่ถนนอักษาเนอะถนนอักษาครับผมอาหารก็
ใช่ อืม
น่ากินมากแต่ถามว่าอร่อยไหมไม่รู้เพราะยังไม่ได้กิน
น่ากินมาก ต้องใช่
อ่าโอเควันนี้ก็นะเป็นท้ายรายการนะครับ
ใช่
โอเคไหม
โอเคค่ะพามา
ชดเชยได้อยู่เนอะ
ชดเชยได้อาหารอร่อย
นะครับผมโอเคก็ ฝากในเรื่องของอยากให้พวกเรา SC IDOL นะครับพาไปกินเที่ยวที่ไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยไปเที่ยวไปกินเดี๋ยวเราเราจะพากันไปกินนะครับผม
ใช่ ใช่ก็คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปได้เลยนะคะ
อ่านะครับก็วันนี้รายการอย่าหาเซลล์ขายนะครับเปา
หาว่าเซลล์ขายนะคะ
SC IDOL นะครับ
เกล SC IDOL ค่ะ
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งานเข้าแล้วน้องเกล
ทำไมพี่เปา
ลืมชื่อชานมไข่มุก
ฉันอ๋อจะกินเหรอ
จากเน็ตใช่
เอา เราจอดรถเออแต่มันแต่ที่ร้านคนมันเยอะมากแล้วฝนมันก็ตกแล้วแล้วเกลก็ยังไม่เห็นมีร้านที่ขายน้ำเลยด้วย
ไม่เป็นไรรถตอนนี้อยู่ที่สายสี่ก็ให้น้องเกลดูแลแล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวเกลซื้อชานมไข่มุกมาไว้ให้
โอเค ตามไปกินที่
ใส่สี่แต่ไม่ต้องตามเกล
โอเค
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมน้องเกลจะ
ได้
รับผิดชอบให้
เดี๋ยวเกลจัดการให้